มาเมียดีเด้ ไปก็ไป
ผู้ใดสิเอา ผู้ใดสิอยู่
มีเงินบาทที่นั่นมันหนีจาก
มันมีหมู่ก็ดีได้ล่ะเนาะ
มาหาเมียเก่าอีก
มีหมู่มีพวกคุยแล้วเว้ากันดีตัว
แต่ว่า
ค่ำมาก็นอน นอน
ลูกก็ดีอยู่ติ แต่ว่ามันไปเอาเมีย มันมีเงินให้ลูกมัน มันไปเอาเงินให้ลูกมัน
เรื่องนั้นผู้เฒ่าแล้วก็บ่เท่าใดดอกเนาะพ่อใหญ่ มันต้องมีหมู่คุยนะ ยามมื้อแลงเนาะ กินข้าวกินน้ำ ไอ้เรื่องนั้นบ่เท่าใดดอก อันแนวอื่นน่ะนะ เออ
ธรรมดาก็แบบว่า
สั่นบ่ต้องไปเว้า มันธรรมดา
ไผคักปานใดดอก
แม่นบ่ล่ะ
นี่เว้าอยู่ไกลอยู่บ้านนี้
อาศัยผู้ปากผู้เว้า
บ้านหนองแลงนี่
เออ
งัวว่างัวละ 6-7 หมื่นแต่ละตัวน่ะ
อันนั้นล่ะ
เรานั่นอยู่กับแบ่งให้ลูกเบิดผู้ละ 9 ไร่ ลูกหกคน บาดเราก็แบ่งของเราให้นำเด้ เราสิเอาเมีย
เออ เพิ่นก็บ่ให้
บ่ให้เอาคือกัน เราได้ 73 ปี เดี๋ยวนี้ไปบางหันบ่พ้อกัน นัดเบาหวานน่ะ บ่พ้อกันกับลาวนะ เคยคุยกับลาวเด้ มันนี่
73 เขาก็เอาได้
บ่ให้ ว่าบ่ให้เอา เดี๋ยวบ่ให้เอาแล้ว
หลายกว่า 73 เขาก็เอาอยู่ดอก
มันบ่ถูก
เอา มันก็กินกับผัวกับเมีย 9 ปีก็ยังเคยเอาอัน
แต่ว่าเขามันบ่ให้กินแล้วว่า เราบอก
18 ปี 19 ปีน่ะ ยังบอกข่าวอยู่นั่นน่ะ
เขาจะได้ เขาจะได้อยู่ 75 ปี เอาถอด ว่าซั่นว่าเรา
ผู้ชาย 18 ปี
ผู้เฒ่า เด็กน้อย
ที่ได้เฒ่า เรื่องกับลูกข่อยเนาะ
ยังเอา
ว่าเฒ่าแล้วนะ ว่าบ่ให้เอาดอกพ่อใหญ่ อยู่หั่นละ อยู่จังได๋ล่ะเพิ่นว่า เวลามันกินมันอยากมันกินได้กับลูก
<laughs> นะ
ข่อยแล้วมันบ่เอิ้นให้กินเด้อเพิ่นว่า
เออ เนี่ย เอสัตว์นี่ล่ะ
เฮือนอยู่ใกล้กันนี่
เออ
งัวเราบักงามนึงแล้วว่า บัดนี้แล้วว่าข้อยสิขายงัวข้อยออก ข้อยก็อยู่ซื่อๆ แล้วว่า
ข่อยนี่ละ
ย่างข่อยก็ให้เขากรีดให้แล้วว่า ข้อยก็ได้อยู่เดือนละ แต่ว่าเพิ่นกินข้าวกินน้ำดีแล้วว่า เวลามันกินกับลูกกับผัวมัน มันก็กินแต่มัน มันบ่เอิ้นเฮากินนำ
มัน
กินได้บ่
มีผู้ดูแล
เออ มันสิถือกู
บ่มีความ บ่มีความอบอุ่น บ่มีความอบอุ่น
แม่นเรื่องจริงเด้อเดี๋ยวนี้ เรื่องจริง
เรื่องจริงเบิด
เอาเรื่องจริงมาบอก
แม่นแท้
บ้านนี้ คันเอาว่าเอานั่นเด้อ ลางคนก็บ่แม่นมักเอาคน มักจะปอกลอก
แม่น
แม่นยิ่ง
คันมักเอากันนี่มันบ่เป็นหยังไดเฮ้ย นี่มักปอกลอกกันมาแล้วก็มาปอก ปอกลอก ลอกจนบ่เหลือแต่แกนก็มี
ลางคนเอาเงิน
บ่แน่นอน
มันสิถืก มันสิถืกไปหมดทุกคน
คือกันกับ 70 ปีเพิ่นเอาเมียผู้สาวส่ำน้อย เงินเบิดเขาก็เมือ
เว้านัวหัวม่วนพี่น้อง
กันกับแม่ญิงลางคนเห็นว่ามีเงินแน่ ก็อยากได้ก็พอได้เงินเขามา ลางคนเฒ่าส่ำกันละล่ะ หังยังอยากได้เงินอยู่ ยังมักโลภอยู่ก็มี บ่คิดว่าอยากแนวนี้
มีผู้มักผู้ฮ้ายก็เอาไป